ในสมัยก่อนนะฮะเวลาคนแถวนี้อยู่เขาจะไม่มีรั้ว
ครับ
ก็คือบ้านเก่าๆไม่มีรั้ว
อืม
นะฮะแล้วก็จะคนเลี้ยงหมาเยอะๆเพราะเอาหมามากันคน
ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมเวลาคนไปไหนถ้าไม่ระวังจะโดนหมารอบกัดนะฮะปรากฏว่าคนที่เอาเหรียญของหลวงปู่ศุขไปกลับจากวันนั้นครับ
อ่าฮะ ครับ
ปรากฏมาหมากัดไม่เข้า เป็นจุดเริ่มต้นแรก เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยแหละนะฮะท่านจะไปเหมือนไปพักผ่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
ในระหว่างนั้นเห็นหลวงปู่แสดงพลังวิชาคาถาอาคมอยู่
อ่าฮะ
นะฮะก็คือมีเด็กเอาหัวปีมาเอาอะไรมาหลวงปู่ท่านก็เลยปุ๊บกำปุ๊บเสกปุ๊บอีกทีนึงออกมากลายเป็นกระต่าย
ผม
นี่แหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
นะพอเป็นจุดเริ่มต้นเสด็จเตี่ยเข้ามาเลยฝากตัวเป็นศิษย์
ถูกชนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคือเหมือนอัดก๊อปปี้เขารถนี่เละ ประกันไม่ซ่อมให้เจ้าของรถออกมายืนดูรถได้เฉยเลย
ครับผม
รอดเพื่อเป็นสิริมงคลบางคนก็จะถือเคล็ดโดยการ
แปะเงินทำบุญ
ทำบุญด้วย ใช่
นี่ครับ ไม่รู้ว่ากล้องได้เห็นหรือยังนะ
อืม
ข้างด้านล่างหลวงพี่ที่บอกว่า
คล้ายๆฉมวก
คล้ายๆฉมวกซึ่งมีลักษณะแหลมๆไว้จิกดิอ๋อไว้เดินเพราะว่าพอเริ่มอายุมาก
ไว้จิกกระดิน ใช่ ใช่
ก็จะใช้
เหมือนพยุงอ่ะ
ของแท้ดั้งเดิม
ใช่
อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะตรงหน้าผมไม่รู้จะทำยังไงผม
อธิษฐานจิตนะครับพี่เจนาทีนี้นะฮะ
อาจารย์ครับ ขอพลังมากเลยอะ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง